หลายคนนะครับคงประสบปัญหานะครับในการเล่น night crow นะครับนะคือการตี monster ไม่เข้านั่นเองนะครับนะพี่แบบพี่ ทำยังไงผมถึงจะตี monster เข้านะครับผมตี monster miss ผมไปต่อไม่ได้ ผมไม่มีของนะครับนะผมซื้อ monster ไม่ได้เนี่ยคือแบบหลายคนแบบเซ็งอ่ะพี่ตี monster ไม่ได้ผมไม่อยากเล่นเลยนะครับนะวันนี้ผมก็ แอดแบงค์นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการหาแม่นยำนะครับนะ เพื่อจะให้ทุกคนเล่นง่ายขึ้นนะครับแบบเติมน้อยที่สุดเท่าที่จะเติมน้อยได้แล้วกันนะครับนะการหาแม่นยำในส่วนแรกนะครับเนี่ยเพื่อนๆต้องสังเกตก่อนนะครับแม่นยำตอนนี้106นะครับนะวิธีหาแม่นยำมีกี่วิธีเดี๋ยววันนี้เราจะไปเจาะลึกกันนะครับแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง TPGM Channel ของเราด้วยนะครับการหาแม่นยำส่วนแรกเนี่ยก็คือสวมใส่อาวุธนั่นเองนะครับนะกดดูตรงนี้นะครับตัว C อาวุธนะครับ อาวุธหลักกับอาวุธรองเนี่ยมันก็สามารถเพิ่มแม่นยำได้นะครับยิ่งบวกเยอะยิ่งเพิ่มความแม่นยำเยอะโดยการส่องตรงนี้ก็ได้นะครับเห็นไหม ถ้าบวก8นะครับบวก ได้12นะครับนะ safe zone ของอาวุธเนี่ยมันจะบวกได้แค่7นะครับมันถึงจะไม่แตกนะครับนะก็บวกไว้แค่7ก็พอนะครับพวกไออุปกรณ์การหาพวกเนี้ยมันง่ายไงไอพวกใบตีอ่ะนะครับมันหาง่ายก็แค่บวก7ก็พอนะครับนะ ส่วนพวกเข็มขัดนะครับหรือว่าอ c เซสซอรี่ต่างๆก็จะมีต่างหู นะครับนะมีแหวนนะครับนะมีสร้อยคอนะครับนะที่บวกความแม่นยำเห็นไหมครับ พวก safe zone ของอ c เซสซอรี่พวกนี้นะครับมันจะอยู่ที่3นะครับนะเห็นไหมจะมีสร้อยคอมีต่างหูมีแหวนนะครับนะจะมีต่างหูที่ซ่อมแล้วก็บวกแม่นยำเหมือนกันนะครับนะแล้วก็จะมีแหวนนะครับที่ซ่อมแล้วก็สามารถบวกความแม่นยำเหมือนกันก็แนะนำให้ ใช้ ไปก่อนนะครับนะให้บวก3อ่ะนะครับนะเป็นเต็มที่ก็บวก3ไปเลยนะครับนะ ก็หาใบนะครับมาบวก3เอานะครับผมว่า มันก็ ช่วยบรรเทานะครับให้ตี monster ให้แม่นมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยแล้วก็จะมี accessory อีกหนึ่งส่วนนะครับนะมันจะเป็นเขาเรียกอะไรอะ พวกคริสตัลเหรอนะครับนะคริสตัลหรือเรียกอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับนะเนี่ยเห็นไหมครับตรงค่าตรงเนี้ยนะครับเราก็สามารถเพิ่ม ความแม่นยำได้นะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับนะมันเรียกว่าอะไรวะ มันเรียกว่าเครื่องรางนะครับเครื่องรางอีกานะครับเครื่องรางอีกากับเข็มขัดอีกาเนี่ยก็สามารถเพิ่มแม่นยำได้เหมือนกันนะครับแต่เครื่องรางอีกาเนี่ย safe zone มันแค่บวก1ไงถ้าบวก2บวก3อ่ะมันมีโอกาสระเบิดก็ แนะนำให้ระวังกันด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนๆอยาก เขาเรียกอะไรอยากบวกใน safe zone ก็แล้วแต่นะครับถ้าใครมีเยอะก็สามารถ วัดได้นะวัดดวงได้นะครับเพราะมันบวกค่อนข้างที่จะเยอะเลย เห็นไหมครับมันบวกค่อนข้างที่จะเยอะเลยยิ่งบวกเยอะนะครับยิ่ง ดีนะครับนะบวก12นะมาดูดิคงไม่มีใครบวก12ได้หรอกครับดูดิ อัตรา damage แม่นยำบวก33อ่ะนะครับใครจะบวกได้อ่ะ33นะครับบ้าเปล่านะครับนะแม่งบวกแตกง่ายมากเลยครับพวกนี้เราสามารถซื้อได้นะครับใน เขาเรียกอะไรว่าในเติมเงินซื้อนะครับเติมเงินซื้อเนาะนะครับพวกนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มความแม่นยำได้ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมไม่อยากให้เพื่อนพลาดก็คือเป็นไอเทมส่วนนี้นะครับเนี่ย เขาเรียกวัตถุโบราณศักดิ์สิทธิ์นะครับนะวัตถุโบราณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราสามารถซื้อได้ตามร้านค้านะครับนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าร้านค้าอยู่ตรงไหน นี่ครับก็ให้เราตรงมาที่ร้านค้า Artifact นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เห็นไหมมันจะมีตัววัตถุโบราณนะครับขายอยู่นะครับวัน เราสามารถซื้อได้1วันต่อ1ครั้งนะครับแล้วก็ราคา 120,000 ก็สามารถซื้อไปตีบวกกันได้นะครับเนาะซื้อไปตีบวกกันได้ไอ้พวกนี้สามารถซื้อได้วันละ3ครั้งแนะนำให้ซื้อนะครับนะแนะนำให้ซื้อทิ้งไปเลย นะ ก็มันได้วันละ3นะครับก็ซื้อทิ้งไว้นะครับเนาะถ้าใครไม่เติมเนี่ยก็จะต้องซื้อไว้ทุกวันนะครับไม่งั้นก็ยากหน่อยนะครับเห็นไหม แต่ก็สามารถบวกได้นะครับ แต่มันจะระเบิดอะดินะครับเห็นไหมมันจะระเบิดเห็นไหม ก็แล้วแต่นะครับสำหรับใครอยากซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้แต่ผมแนะนำให้ซื้อไว้ดีกว่านะครับนะสามารถแนะนำให้ซื้อไว้ดีกว่า ในส่วนต่อมานะครับของการหาความแม่นยำนะครับก็จะเป็นคอลเลกชันนะครับหรือว่ารวบรวมตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับนะการรวบรวมตรงนี้สามารถเพิ่ม stack ความแม่นยำของเราได้อย่างมากเลยนะครับต้องใส่ใจตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าต้องใส่ใจตรงนี้นะครับก็ให้เข้ามาที่รวบรวมนะครับก็กดตั้งค่าฟิลเตอร์นะครับนะกดตรงที่คำว่า ความแม่นยำนะครับนะ PVE นะครับความแม่นยำความแม่นยำแล้วก็จะมีความ แม่นยำระยะใกล้นะครับ จะต้องหานี่ครับ เห็นไหม นี่ครับระยะใกล้นะครับ ตรงนี้เห็นไหม ความแม่นยำระยะกดเข้าไป3ส่วนตรงนี้นะครับกดตกลงนะครับนะเพื่อนๆจะเห็นนะครับ ตัวที่เขากรองขึ้นมาให้เรานะครับนะ จะเห็นเลยนะครับเราสามารถเก็บของพวกนี้ได้ตามสถานที่ทั่วไปเลยอย่างเช่นตัวคริสตัลตัวนี้นะครับหาได้จากไหนบ้างนะครับเพิ่มความแม่นยำ1ตรงนี้เก็บหญ้าบาสเตียมสักครบ20อันเพิ่มความแม่นยำ1เห็นไหมครับพวกความสำเร็จต่างๆเห็นไหมครับเราสามารถทำได้เลยนะครับแบบง่ายๆแต่ก็แนะนำให้พวกที่เขาเล่นกันทุกวันอ่ะเขาก็จะไปฟาร์มตามจุดนะครับนะเห็นไหมนะครับพวกนี้นะครับ พวกนี้สามารถ drop ได้ตามปกติเลยนะครับนะอันนี้ผมก็ไปฟาร์มมาจากเนมอนนะครับนะก็สามารถ กด ไปหาได้เลยนะครับมันก็จะวิ่งไปตามอัตโนมัติแถมมีสิทธิ์ได้พวกดาบสีพวกดาบสีใหญ่ๆด้วยไหมของสีฟ้าด้วยนะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆแต่ผมไม่รู้มันจะ drop ง่ายหรือเปล่านะเห็นไหมความสำเร็จนะครับ เห็นไหมพวกนี้นะครับไอ้พวกนี้ยังทำไม่ได้นะผมไม่มั่นใจมันทำยังไงนะครับมีอีกหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับดูดินะครับอุปกรณ์นะครับถ้าเรามีอุปกรณ์ครบเราสามารถกดลงทะเบียนเพื่อปลดล็อกความแม่นยำได้นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่ใจนะครับนะในระบบของเกมส่วนนี้ด้วยเพราะในส่วนเนี้ยมันเป็นส่วนที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะครับถ้าใครมองข้ามไปเนี่ยผมบอกเลยว่าต้องพลาดแน่ๆนะครับนะของเก่าตรงนี้นะครับนะสิ่งที่ทำง่ายที่สุดนะครับผมมั่นใจเลยว่าต้องเป็นไอตัว อันนี้แน่นอนนะครับนะเนี่ยแผนที่สมบัติของกัปตันนะครับเราสามารถ craft ได้เลยนะครับนะเราสามารถ craft ได้เลยเห็นไหมเพราะมันทำง่ายนะครับเห็นไหมเรา craft ได้เลย เห็นไหมครับ เรา craft ปุ๊บนะครับอันนี้น่าจะเป็นส่วนที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับผมแนะนำให้ทำแผนที่สมบัติของกัปตันก่อนลงทะเบียนไปปลดล็อกความแม่นยำ1เห็นไหมครับแค่นี้ก็ปลดล็อกความแม่นยำ1แล้วนะครับเราสามารถกดดูได้ทุกอย่างเลยนะว่ามันใช้อะไรบ้างไม่ใช้อะไรบ้างนะอันนี้ใช้โมริออนนะครับยังไม่คุ้มอันนี้ใช้โมริออนเหมือนกันยังไม่คุ้มนะครับโอ้โห ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับโมริออนเนี่ยตอนนี้แนะนำให้รีบฟาร์มรีบเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะมันสามารถ ทำเงินได้เนาะสำหรับของพวกนี้เห็นไหม ถ้าใครมีเวลาว่างๆนะครับก็ ไปฟาร์มซะนะครับนะไปฟาร์มปล่อยฟาร์มไว้ถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะปลดล็อกได้ในเร็ววัน นะครับมันก็จะดีนะครับนะมันเพิ่มแม่นยำอ่ะนะครับนะมันเพิ่มแม่นยำอ่ะยังมันไม่เคยมีคำว่าไม่ดีอยู่แล้วนะครับนะก็ไปหาฟาร์มได้หรือว่าถ้าใครไม่อยากฟาร์มก็ไปซื้อตามตลาดกลางก็ได้แต่ผม มั่นใจว่ามันค่อนข้างที่จะแพงเห็นไหมกดดูที่ตลาดก็ได้เห็นไหม ไปดิ สามารถซื้อได้หมดเลยเห็นไหมใครอยากแบบสุลสายสุลต่านปลดล็อก achievement อะไรเงี้ยก็สามารถไปฟาร์มได้เลยนะครับนะแล้วแต่นะครับนะก็ตรงนี้อย่าลืมให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนต่อมานะครับที่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสนะครับก็คือตรงศรัทธาตรงนี้นะครับนะ ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นโจมตีฝั่งขวานะครับจะเป็นป้องกันนะครับเริ่มจากพลังเนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะใกล้ damage ระยะใกล้ critical ระยะใกล้นะครับไม่สนใจ damage ก็คือพวกสายตีระยะใกล้นะครับต้องอัพโจมตีนะครับต่อมาว่องไวนะครับนะก็จะเป็นโจมตีระยะไกลใช่ไหมในเซิร์ฟนี้นะครับหรือว่าใน Night Crow เนี่ยโจมตีระยะไกลเนี่ยจะมีแค่ธนูตัวเดียวนะครับนะสายธนูก็อัพ ตัวว่องไวไว้นะครับอันนี้ผมอัพผิดนะไม่เป็นไรนะครับนะพวกดาบใหญ่ดาบคู่อะไรเนี่ยแนะนำต้องอัพพลังให้หมดนะครับหรือว่าจะเป็นพวกโจมตีเวทก็ต้องอัพสติปัญญานะครับนะเห็นไหมครับพวกสายเวทต่างๆนะครับต้องอัพอันนี้นะครับก็อย่าลืมไปอ่านกันด้วยนะครับว่าต้องอัพอย่างไรวิธีอัพก็กดไปอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ นะ ครับวิธีอัพส่วนมา ส่วนฝั่งขวาเนี่ยฝั่งขวาจะเป็นพวกความอดทนเพิ่มลด damage ต้านทานลด critical นะครับนะไอ้ตรงนี้ จิตวิญญาณก็จะเพิ่ม MP ฟื้นฟูเพิ่มความเร็วในการใช้ skill นะครับพละกำลังก็จะเพิ่ม HP เพิ่มฟื้นฟูเพิ่มน้ำยานะครับแล้วก็เพิ่มน้ำหนักสูงสุดก็อย่าลืมให้ค่าความสำคัญกับศรัทธากันด้วยนะครับเห็นไหมมันเพิ่มแม่นด้วยเห็นไหมครับเห็นไหม ในส่วนต่อมานะครับก็คือพลังเวทนะครับพลังเวทเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันปลดล็อกตอนเลเวลไหนนะ แต่นะครับนะมันจะมี stat นะครับที่เราเลือกได้อย่างเช่นส่วนแรกเนี่ยปลดล็อกเลเวล1ส่วน2ปลดล็อกเลเวล40 45 48 50 50 52นะครับนะเราก็สามารถกดรีหา stat ที่เราต้องการได้นะครับนะอย่างเช่นกดอัดฉีดเข้าไปครับตรงนี้นะครับเห็นไหมเราสามารถกด stat ได้ กดบันทึกพลังดิ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับนะเดี๋ยวผมกดให้ดู เห็นไหมครับเนี่ยถ้าเรากดอาชีพปุ๊บค่า stat มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับนะเราก็สามารถหาค่านะครับนะอื่นๆได้อย่างเช่นเนี่ยผมมี PVP 2 เห็นไหมมันเป็นการสุ่ม stat อะนะครับมันเป็นการสุ่ม stat ขั้น1ขั้น2ขั้น3เนี่ยตอนนี้ผมได้แม่นยำ นะครับแม่นยำ2นะครับนะก็ถือว่า maximum ของพลังค่าพลังที่2แล้ว นะครับนะส่วนการใช้นะครับมันก็จะใช้ไอตัวนี้นะเว้ย ไอตัวเนี่ยเห็นไหมครับ คริสตัล rune พลังเวทนะครับสามารถสร้างก็ได้นะครับนะหรือว่าจะสามารถ เห็นไหมมันจะมี rune คริสตัลเวทหลายแบบเห็นไหมแบบนี้ เห็นไหมเราสามารถ craft ได้ นะครับยิ่ง rune เยอะผมว่ามันน่าจะยิ่งมี stat เยอะนะครับในส่วนนี้ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเนาะนะครับในส่วนนี้นะครับในการหาทำ แม่นยำนะครับอ่ะก่อนจะไปพูดเรื่องกาชาเรื่องน้ำยานะครับนะเรื่องน้ำยาควรศึกษาน้ำยาให้ดีนะครับว่าน้ำยาอะไรเพิ่มอะไรนะครับอย่างเช่นน้ำยาที่เพิ่มความแม่นยำก็จะมีน้ำยาสกัดชัยชนะกดเข้าไปนะครับใช้10นาทีนะครับอันนี้เพิ่มแม่นยำ4นะครับนะแม่นยำอีกตัวหนึ่งนะครับนะ ยาอีกตัวหนึ่งนะครับยาสกัดพิทักษ์นะครับยาตัวนี้เพิ่มแม่นยำอีก3หน่วย นะครับก็เป็นน้ำยาที่ดีก็สามารถทำ quest หรือ craft ก็ได้นะครับต่อมานะครับนะ น้ำยานี้ไม่เพิ่มนะครับยานี้เพิ่มไหม สเต็กเนื้อวัวนะครับนะสเต็กเนื้อวัวก็จะเพิ่มเหมือนกันสเต็กเนื้อวัวเนี่ยจะหาได้จากตรงตะกร้าอาหารนะครับแล้วก็ถ้าใครเล่นตีใกล้ก็จะเป็นสเต็กเนื้อวัวถ้าใครตีไกลก็จะเป็นครีมสตูถ้าใครเป็นสายเวทก็จะเล่นสลัดผักนะครับก็ต้องดูสายของตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่าจะกินมั่วซั่วนะครับนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางที่จะเพิ่มนะครับความแม่นยำนะครับได้แบบง่ายๆเลยนี่ได้ของใหม่ไหมครับนะกลับมาในส่วนของกาชานะครับนะกาชาอย่างที่บอกถ้าจะไม่พูดก็คงไม่ได้นะครับของในส่วนกาชานะครับของเกมนี้ก็จะมีกาชาพาหนะกับกาชาอาวุธนะครับในส่วนของกาชาพาหนะเนี่ยนะครับมันก็จะมีกาชามันก็จะมีเขาเรียกอะไรอะสัตว์ขี่จำเพาะของมันนะครับมันจะมีสัตว์ขี่จำเพาะเห็นไหมเพิ่มความแม่นยำนะครับนะสมมุติมันจะมีสัตว์ขี่สีขาวสีเขียวสีฟ้าสีม่วงนะครับสี เหลืองหรือสีส้มนะครับแล้วก็สีแดงเห็นไหมครับถ้าเราสุ่มได้ตัวกาชาสีฟ้านะครับที่เป็นตัวสัตว์ขี่เนี่ยเราก็จะโชคดีมากๆเลยนะครับนะแต่ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับนะมันก็แล้วแต่ดวงอะนะครับนะก็แล้วแต่ดวงเห็นไหม เพิ่มความแม่นยำระยะใกล้2นะครับ ถ้าได้สีม่วงก็จะแจ่มไปเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะตรงสายหรือเปล่ามันก็ต้องไปดูอีกทีอะนะครับว่ามันจะตรงสายไหมเห็นไหมครับ ไม่สนใจ damage นะครับ damage 2เท่าอะไรพวกนี้นะครับนะมันก็ ไม่สนใจในไหนไหมเพิ่มความแม่นยำ PVP นะครับนะถ้าเราเปิดได้ตัวดีนะครับก็ โชคโคตรโชคดีอะนะครับนะในส่วนกาชานี้นะครับเราสามารถผสมได้ด้วยนะครับนะอย่างเช่น เอาตัวสีขาวสีขาวถ้าผสมสำเร็จมันจะเป็นสีเขียวครับมันก็จะเป็นคลาสต่อไปอันนี้ผสมผ้านะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมผสมให้ดู นี่ครับถ้าผสมสำเร็จนะครับมันจะเป็นสีเขียวนี่เห็นไหมครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าผสมพลาดมันก็จะเป็นสีขาวจากนั้นเราก็เอาสีเขียวสีเขียวนะครับ4ตัวไปผสมกันให้เป็น สี เขียวไม่เขียวอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาไหมเนี่ย เฮ้ยไม่มีเขียวอ่ะ ดวงซวยเช็ดเลยว่ะ ผสมได้เฟลอ่ะมันเฟลอ่ะเห็นไหมครับพอผสมเสร็จจะสีเดียวกันหรือสีที่สูงกว่า ไม่ได้ โอ้โคตรเกลือเลย จากนั้นนะครับเราก็จะเอาสีฟ้านะครับไปผสมเราก็จะเอาสีเขียวไปผสมนะครับให้ได้เป็นสีฟ้า ถ้ามันสำเร็จนะ ครับนะถ้ามันสำเร็จนะถ้ามันสำเร็จเราก็จะผสมได้นะครับนะกดผสมดู เฮ้ย ผสมได้สีเขียวอีกเค <laughs> กูก็ดีใจนะครับนะก็นั่นแหละนะครับก็ตามนั้นนะครับเนาะถ้าใคร โชคดีนะครับก็โชคดีไปนะครับถ้าใครซวยก็ซวยเชดแต่ผมบอกเลย เพิ่มแม่นยำอยู่นะวะ มีแต่ critical นะแม่นยำ PVE นะครับตัวนี้ก็น่าใช้นะครับเพิ่มความแม่นยำ PVE อีก1แต้มนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับนะต่อมานะครับเป็นพวก กาชาอาวุธนะครับกาชาอาวุธเนี่ย ถ้าเราเปิดได้ตรงสายของเรานะครับมันก็จะมีกาชาที่เพิ่มความแม่นยำ ของมันอยู่นะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมให้หาให้ดู damage 2เท่าทักษะความเร็วในการจะเป็นสีม่วงพวกนี้เราไม่มีทางได้เลย เห็นไหมครับเพิ่มความแม่นยำ24อะไรพวกนี้เห็นไหม มันก็จะมีแบบยิ่งเพิ่มความแม่นยำ30ถ้าเราเปิดได้นะครับมันก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับแต่นั่นแหละเหนือสิ่งอื่นใดนะผมเชื่อนะครับการทำแม่นยำให้ได้ไวที่สุดก็คือการรวบรวมวัตถุดิบนะครับที่ไวที่สุดก็เพื่อนๆสามารถทำที่ผม เพื่อนๆสามารถทำตามเหมือนที่ผมบอกไว้ได้เลยนะครับก็ มันก็จะตี monster เข้าแล้วก็จะฟาร์มได้รัวๆนะครับนะแม่นยำยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับนะตอนนี้ให้โฟกัสแต่ค่าแม่นยำอย่างเดียว damage ยังไม่ต้องมาสนใจมันนะครับนะคือ มานะครับนะ ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง TPGM Channel ด้วยนะครับถ้ามี trick อะไรดีๆหรือผมพูดอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก่อนไปเปิดกาชาโชว์ไปทีแล้วกันนะครับว่ากาชาแบบ แอดแบงก์ก็มีกาชาอยู่นะครับนะมาดูกันว่าจะได้สีม่วงหรือเปล่า โอ้โห กาชามันเกลือครับนะครับ ไม่เคยได้เลยนะครับนะไม่เคยได้กับเขาเลยนะครับกาชาดีๆเนี่ยนะครับนะ ก็อยากได้แบบตึงๆกับเขาบ้างอะ อะไรอะสีฟ้าเอามาทำไมอะ ไม่ได้ใช้นะครับนะไม่ได้ใช้เลยพวกนี้ไม่ได้ใช้เลย นะครับนะไม่ได้ใช้เลยเอาเปิดดิ สีม่วง โอ้โห โอ้โหสีขาวนวลใช่ skin อาวุธสีม่วงต้องมาแล้ว skin อาวุธอ่ะ จริงสีม่วงต้องมาแล้ว โอ้โหขาวจั๊วะ เฮ้ย dagger ว่ะนะครับนะ dagger มาแต่เราไม่ได้เล่น dagger มาทำไม นะครับนะเราไม่ได้เล่น dagger มาทำไมก่อนจ้าเฮ้ย มาทำไมนะ ไอฉันนี่โคตรเสียใจแล้วสุดท้ายนะครับนะ คืออะไรเนี่ย กล่องเลือกนะครับสัตว์ขี่ไม่ว่าจะเอาอาวุธหรือว่าจะเอาสัตว์ขี่ดีอะ ว่าไงทุกคนเอาอาวุธหรือสัตว์ขี่ดีผมว่าสัตว์ขี่ดีกว่า แล้วนะผมว่าสัตว์ขี่มันบวก stat เยอะพอสมควรนะ ครับไป โอกาสได้สี เหลืองนะครับหรือว่าสีส้มนะครับไป ได้ไหม โอ้โหแม่งเกลือไอ้เหี้ยเฮ้ยได้สีได้สีเขียวมาโอเคอยู่ นะครับนะโอเคโอเคโอเคได้สีเขียวมาโอเคโอเคโอเค เกมนี้มันเกลือผมบอกแล้วไงทุกคนครับเกมนี้มันเกลือครับ ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปสอนหาทำแม่นยำนะครับนะไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย